อันนี้ผักคะน้า แปลงผักคะน้า ผักคะน้าออร์แกนิก สวนงามแท้งามบ่
ผัก
อันนี้สลัดออร์แกนิกโอ้ยงาม โอ้ยลูก ลูกลูกลูกตัวหนูตัวหนูตัวหนูเอาน้องลูกไป
<laughs> อายเบิ่งเด้ โอ้เจ็บบ่เจ็บซะเจ็บซะอายเจ็บซะ ไม่นะ
สลัดอันนี้ผักสลัดแดง สลัดแดงงามงามนะ งามเบิ่งไป สลัดแดง สลัดแดงออร์แกนิกเด้อเด้อ นี่สลัดพันธุ์นี่ มันมีหลายๆพันธุ์ สลัดแดง
มันบ่มีปุยน่ะ
อันนี้ผักกาด ผักสลัดห่อบ่อันนี้มันหยัง
เอามีปะ
โอ้สลัด
ผักสลัดเป็นอันนึงอันบ่
สลัดห่องามงาม อันนี้มันผักกาดตีนหมี่ผักกาดห่อผักกาดเห็ดส้มงามงาม ผักกาดเด้อในผักกาดแกง ออร์แกนิก
ขอเขากระเซาปุยน่ะ
บ่บ่มีปุ๋ย ตัวนี้ฝุ่นออร์แกนิกฝุ่นธรรมชาติเหมือนงามๆ สิไปกัดมันนะ
เขาจะติคีน่ะ
อืม
น่ะ
ขนาด เดี๋ยว กาดขาว
มันบ่มีส่วนเขา
เพิ่นตัดออกหลายแล้วนะ มาถ่ายรูปเข้ามานี่ เข้ามานี่
Oh no. Oh no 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 no.
อย่าไปนิดนึงอย่าไปนิดนึงเออ เดี๋ยวพักกันได้พักกันได้เอาให้ดีๆหนึ่งสอง เห็นไหมปะเนี่ย เออนั่นแหละหนึ่งสองเออเห็นไหมปะเนี่ย เออ หนึ่ง สอง
มันบ่
อ๋อสลัดห่อนี่เนาะ อันนี้สลัดห่อ
มีแมงบงก็มี
งานให้งานไปเนี่ย โอ้มันคักๆเนาะนี่เนาะ
มีแมงบง
อยากกินเลยเว้ย คือแซ่บ
บ่เคยกัดทุกอันหรอกมันแสบ เออแสบอยู่
หอมบัว แปลงหอมบัวออก ออร์แกนิก หอมบัวผัก หอมบัวสลัด ผักกาดกวางตุ้งผักกาดขาวกันจองเลยนะ งาม ผักสลัดห่องามงาม